สวัสดีครับ Topkraf Superbike ครับผมวันนี้ผมพามาชม R สาม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัวโฉมใหม่เนาะ เกือบใหม่แหละมันจะมีตัวใหม่กว่านี้อีกเนาะนี่แต่คันนี้ก็ถือว่าใหม่อยู่นะ อ่ะพาดูรอบๆก่อนเลย คันนี้เป็น R สาม ปี สองพันสิบเก้า เนาะพูดอีกทีเนาะแล้วก็ราคาสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่า เอาราคานี้ไปเลย ราคานี้ไปเลย เนี่ยพาดูรอบก่อนเลย นี่ บอกเลยว่า คันนี้สวยมากจริงๆเออผมขี่ปีเก่าปีสองพันสิบห้าอย่างเงี้ยแล้วมาขี่ปีใหม่อย่างเงี้ยเฮ้ยโช้คโช้คใหม่นี่ดีมากเลยนะนุ่ม แบบโอ้โหสัมผัสได้เลยว่าแบบได้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะอย่างเงี้ย สัมผัสว่าโช้คนุ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ การขับขี่อันอย่างอย่างแบบทางไม่เรียบทางขรุขระอย่างเงี้ยเฮ้ยตัวเนี้ยโช้คตัวเนี้ยดีดีจริง แล้วก็คันนี้ผมบอกว่าดาวศูนย์บาทฟรีดาวไปเลย ใครเครดิตดีจัดไปเลย อ่าแล้วผ่อนอยู่ที่สามพัน สามพันหก สามสิบห้าบาทสี่สิบแปดงวดประมาณนี้ อ่า เงินเดือน เงินเดือนสักหมื่นห้าไปจบเลย อายุงานหนึ่งปีหรือหกเดือนอย่างเงี้ยช่วยได้ อายุคนขอ อายุคนอ่ะอ่า ประมาณยี่สามไปยี่สามยี่สามยี่สี่ยี่ห้าเนาะ ออกได้เลย อ่า หรือว่าเอาเอาตรงอ่ะ ทุกคันอ่ะถ้าซื้อสด อายุเท่าไหร่ก็ซื้อได้หมด แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เขาต้องให้ยี่สิบเอ็ดบวกนะครับเนาะ อ่ายี่สิบเอ็ดบวกขอย้ำว่ายี่สิบเอ็ดบวกนะครับเพราะว่าเห็นเห็นถามมาเยอะว่าสิบสิบเจ็ดสิบแปดออกได้ไหมอ้าว <laughs> ออกไม่ได้นะถ้าซื้อสดอ่ะผมซื้อผมขายให้ได้เนาะ อ่า โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพาดูของแต่งก่อน อ่ะของแต่งแล้วจะเป็นชิวเนาะ ชิว อ่าแล้วก็มีก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับนี่ตุ้มปลายแฮนด์ปลอกแฮนด์ไอ้ปลอกแฮนด์นี่ของ เดโทน่าหรือเปล่าเออเดโทน่าถูกต้อง แล้วก็จะมีท่ออาคาปลายดาบนะครับดูโอ้ย บอกเลยว่าปลายดาบนี่สวยมาก แล้วมีจังหวะหนึ่งตกด้วยนะเวลาผ่อนขี่มารอบสูงๆอย่างเงี้ยมี หางไอ้ตัวยกสปูนด้วย นี่ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตาแมวเนาะท้ายสั้นนะครับนี่ ประมาณนี้นะ ของแต่งประมาณนี้เอ้ยมีไฟเลี้ยวด้วย ประมาณนี้นะแต่โดยรวมก็คันนี้มันสวยอยู่แล้ว สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว นี่ นี่ลายเป็นเป็นสีน้ำเงินเนาะลายตัว R นี่ โอเค ดูตำหนิก่อนแล้วกันว่าคันนี้มีตรงไหนบ้างตำหนิเนาะด้านหน้าก่อนด้านหน้าปึ๊บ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  จะมีรอยตามการใช้งานเนาะรอยขนแมวอย่างนี้เนาะนี่สกรูตัวนี้หาย เป็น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 พลาสติกเนาะเอ้ยไม่พลาสติกหรือพลาสติกชนิดแข็งเนาะ อืม ถ้าจริงๆก็เป็นไรน็อตไรน็อตทองอ่ะตัวละ ยี่สิบสามสิบบาทอย่างเงี้ยเนาะ ผมว่าเท่เลย มันจะได้กลมเกลืนแบบ นี่ก็ไทเทจะได้เป็นสีเงินเงินเหมือนชิวหน้าเอ้ยเหมือนเหมือนด้านหน้าอย่างเงี้ยเนาะ ดูบางคนอะ ไม่มีรอยนิดนึงเนาะมีรอยตามการใช้งานแหละ อืม เดี๋ยวยังไงรถรถเปื้อนนิดนึงยังไงรถก่อน ส่งเดี๋ยวล้างให้เรียบร้อยเลย เออ ต้นประมาณนี้นี่เห็นไหมแค่มีรอยตามการใช้งานอย่างเงี้ยเห็นไหมขีดข่วนอย่างเงี้ยเนาะ แต่ฟีลลิ่งอย่างเงี้ยไม่มีรอยเลยเห็นไหมมีรอยขีดข่วนอย่างเงี้ย คันนี้ล้มหนักชนหนักไม่มีเลยนะครับล้มแปะยังไม่มีเลย อืม ฟีลลิ่งก็มีตรงนี้จุดเดียวนะคิดว่าเพราะเห็นดูอย่างเงี้ยไหมก็ยังเงาดีอยู่ถ้านั่งน่าเกลียดมาก นี่ ข้อขาเดิมใหม่นะนี่ คอเลสเลยเงาเงา ดูถังหน่อยถังสวยไหม แนะนำว่าใส่กำลังถังเนาะจะได้แบบตัวนี้จะได้เป็นรอยเยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยตามการใช้งานเนาะ อืม อืมประมาณนี้ ตูดตรงนี้นึงเห็นไหม นี่รอยขีดขวานอันนี้รอยขีดเลยนี่ รอยขีดทำอะไรนี่เห็นไหม รอยเป็นรอยตามการใช้งานเลย ยางหลังใหม่นะครับ นี่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายไม่มีรอยเลย ฝั่งซ้ายไม่มีรอยเลย ผมจะยังน่าจะไม่เคยเปิดนะถ้าเป็นเคยเปิดแบบจะเป็นรอยตรงเนี้ย ตรงนี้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 จิ้มจิ้มหารูไม่ก้มดูสักที ผมก็เคยเป็นนะแต่เป็นคันอื่น <laughs> แล้วตรงนี้หนึ่งเหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นรอยตามการใช้งานนั่น อืมนี่นี่นี่ นี่ เห็นไหมรอยตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ครับผมแล้วตรงสติ๊กเกอร์ตรงนี้น่าจะ ฝั่งนี้ เอ๊ะฝั่งนี้ฝั่งนี้โดนอะไรไม่รู้แต่แต่ฝั่งซ้ายก็ไม่ล้มแปะนะไม่มีล้มแปะ นี่ สวยเลย นี่แล้วรอยขูดมาอุ้ยคิดว่าผมคิดว่านะ คิดว่าน่าจะล้มก่อนถึงเครื่องมันจะโดนตรงนี้ก่อนเห็นไหมนี่ตรงนี้ผมจับนี่เห็นไหม มันเป็นรอยขรุขระเห็นไหมนี่ นี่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 จอดจอดล้มอ่ะจอดล้มอ่ะไม่ใช่ว่าล้มถลายจอดล้มจอดดินทรายแล้วทรุดล้มด้านซ้ายจะเป็นเยอะเนาะ แต่ไม่โดนเครื่องอืม ประมาณนี้อาจจะพาดูไมค์และฟังเสียงเนาะ คันนี้ไม่สองหมื่นเก้านะครับโอเคสตาร์ทเลย อ่า เสียงนุ่มๆแน่นๆ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ นี่ สวยๆเลย เสียงนุ่มๆ ไปดูรอบดูรอบหน่อย จอสวยหน้านี้ รอบตัดเลยทีเดียวเชียว เออ โอเค คันนี้ประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่สนใจรถคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ สามารถส่งได้เนาะ สามารถส่งได้หรือว่าใครอยากมาดูรถที่หน้าร้านก็ ทักผมมา หรือ add ไลน์ผมมาหรือโทรหาผมมาเนาะ ก็เดี๋ยวผมส่ง location ให้เนาะ ก็ส่วนที่เบอร์ติดต่อก็คืออยู่ที่ก็คือ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งห้าเก้า แปดสามเจ็ดแปด นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ เนาะสำหรับคันนี้ก็ไม่มีละคิดว่าเนาะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ